JK โนสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ โอบล้อมด้วยวิวภูเขาเลยค่ะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ขนาด 130 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านประมาณ 30 ตารางเมตรนะคะ ยังก่อสร้างเหลืออีกค่ะ เหลือห้องน้ำ ประตูรั้ว และรั้วด้านข้างด้วยค่ะ พื้นที่กว้างๆโอบล้อมด้วยวิวธรรมชาตินะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง วิวหมอกโดยรอบบ้าน ตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่านมองเห็นวิวภูเขานะคะ ส่วนถนนทางเข้าแปลงที่ดินติดตั้งไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ถึงแปลงเลยนะคะ วิวหลักล้านโอบล้อมด้วยธรรมชาติแต่ราคาหลักแสนค่ะ แปลงนี้ 975,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆค่ะทุกท่าน บ้านยังเหลือประตูรั้วและประตูหน้าบ้าน ห้องน้ำและติดตั้งไฟฟ้าบางส่วนค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านไม้ใช้ไม้เนื้อแข็ง มีไม้มะค่า ไม้ประดู่ ไม้แดง เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ของ SCG สีเปลือกมังคุด และจอดรถ มีที่จอดรถนะคะ เป็นโครงสร้างเหล็กมุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ของ SCG เช่นกันค่ะ ภายในตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องน้ำ มีระเบียงและระเบียงข้างนะคะ เป็น 2 ระเบียงเลยนะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลพลับพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเทือกเขาวิวดี บรรยากาศดีอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้กับวัดเขาดีสลัก อยู่ใกล้กับวัดเขาทำเทียม ซึ่งมีสกายวอล์กแห่งแรกของสุพรรณบุรีเลยทีเดียวค่ะ สนใจจับจองสามารถติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อทนายสมบัติโดยตรงตาม ID Line และเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน วิวดีมากค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติแบบสุดๆ ท่ามกลางวิวภูเขานะคะ ที่ปลอดโปร่ง อากาศบริสุทธิ์ น้ำไม่ท่วม ราคาก็ประหยัดมากๆ เพียง 975,000 บาท สนใจจับจองซื้อไว้ทักไปคุยได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ